สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ มากินง่ายๆเนาะกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์พอลล่าแหละวันนี้ก็ไม่ได้ทำโชว์อะไรเพื่อนมากมายเนาะ วันนี้ก็จะมีอาหารบ้านๆสไตล์พอลล่าเนาะในวันที่แบบ ไม่ค่อยมีเวลากินอะไรก็กินนะเพื่อนนะกินเพื่ออยู่ <laughs> วันนี้ก็มีเรื่องข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวค่ะ โอ้ยน้ำลายไหล ตำมะละกอเจาะ <laughs> ตำมะละกอนะคะ จานไม่ใหญ่หรอกค่ะวันนี้จานเล็กก็กินไม่หมดนะคะลองทำเล็กๆดูนะคะเพื่อนนะคะตำใส่มะกอกตำแบบลาวบ้านๆอีสานนะเพื่อนนะคะ แล้วก็จะมีบันไดขาดฉันเลยเธอก็จะรู้สึกต้องทูเนาะต้องปลาทูอะค่ะนะคะอยู่คนเดียวไม่ได้นะคะ ขาดฉันเธอจะรู้สึกก็มีทอดมันปลานะคะ มีปลาทูทอด2ตัวนะคะ นี่ค่ะ อาหารยามยากนิดหนึ่งวันนี้ <laughs> นะคะ ก็จะมีนะคะ แค่นี้แหละที่โชว์เพื่อนนะคะ อยากมาเม้าท์มอยแค่นั้นเอง อยากมาโชว์เพื่อนกินด้วยกันอะไรเห็นเพื่อนกินก็อยากเนาะเพราะเราอาจจะไม่ได้ทำโชว์ทำเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เอาแบบง่ายๆบ้างเนาะเนี่ยนึ่งข้าวเหนียวก็ร้อนๆไม่อยากจกเลยติดมือ <laughs> ทอดกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะโอ้ย หอมเลยที ดูปลาทูเพื่อนเลยออกไออยู่เลย หอมมากเลยนะคะ คนไทยหอมเนาะฝรั่งเหม็น <laughs> ทอดปลาทูอะไรกลิ่นทั่วบ้านเลย เพียง นะเหม็นก็ต้องสู้เนาะเพราะเราชอบ <laughs> เขาไม่เคยบ่นหรอกว่า สิ่งไหนที่เราชอบเราก็กินเนาะห้ามกันไม่ได้ <laughs> ชอบใครชอบมันอร่อยค่ะ ง่ายมาก อาหารง่ายมาก <laughs> ง่ายมาก ขออนุญาตใช้ มือแบบนี้นะคะข้าวเหนียวจกนะคะเนี่ยมะกอกมีเม็ดอยู่เลยค่ะเพื่อน อร่อยติดใจค่ะตำมะละกอใส่มะกอกแบบอีสานอีสานนะเพื่อน สีอาจจะไม่แดงนะคะ สีดำเพราะมะกอกมันดำเนาะ มะกอกสีมันแร่ๆหน่อย <laughs> ทอดมันปลานี้มันเผ็ดนิดนึงทอดให้คุณพ่อบ้านเขาบอกเผ็ดเขาทานไม่ได้ นะคะ เขารักก็จะจัดเลย <laughs> เขาเผ็ด เราก็เผ็ดแต่ทานได้ค่ะ ตอนนี้พอลล่าก็ขอขึ้นไลฟ์สดทุกวันเนาะวันละประมาณชั่วโมงเนาะฝึกไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนนะคะ ใครว่างก็มาให้กำลังใจพอลล่าหน่อยนะคะเพื่อน หัวปลาทูพอลล่าชอบชอบนะ ชอบกินตาปลาทู <laughs> ชอบกินตาปลาทูตาไก่พอลล่านะ <laughs> แปลกไหม บางครั้งเนาะพอลล่าก็เห็นใจเพื่อนนะ เวลาเพื่อนเขามาดูคลิปเราอะไรอย่างเงี้เนาะถ้าคนที่ชอบเขาก็เห็นเรากินก็น้ำลายไหลเนาะอยากเนาะเพื่อนเนาะเหมือนเรานั่นแหละ ไปดูเพื่อนเห็นเพื่อนกินเราก็หิวอะทั้งที่อิ่มอยู่นะเพื่อน <laughs> พอลล่าก็เห็นใจเพื่อนนะคะ ขนาดเด็กน้อยฝรั่งที่ทำงานอ่ะเขาดูอ่ะตื่นเช้ามาเขามาเล่าให้ฟังว่าพล่า ฉันเห็นเธอกินฉันหิวกลางคืนอ่ะ <laughs> อย่าออกไปซื้อของกินเลยอ่ะเขาบอกน่ะ ดูแล้วหิวเขาบอกน่ะ ขนาดมันไม่ใช่อาหารเขานะบางครั้งเขาเห็นเรากินแล้วเขาบอกน่าอร่อยอะไรเงี้ย อร่อยอ่ะ อิ่มมากเลยเพื่อนเป็นครั้งแรกนะที่พลากินข้าวหมดจานวันนี้เอากินส้มตำหมดจานเพราะทำจานเล็กเพื่อน <laughs> อร่อยสุดขีดเลย เผ็ดก็เผ็ดแต่อร่อยนัวมากเลยค่ะอร่อยอำลำอ่ะอำลำมะกอกชอบมากเลยสูตรนี้เพื่อน นะ ปลาทูก็ตัวเดียวทอดมันปลาก็หมดไป2 ชิ้น แค่นี้เพื่อนข้าวเหนียวหมดไปครึ่งกระติบ <laughs> เนาะ แค่ได้มาเห็นหน้าเพื่อนก็พอแล้วค่ะ <laughs> สไตล์พอไล่เลยเพื่อนแคนตาลูป สำเร็จเป็นมื้อหนึ่ง <laughs> อิ่มหนำสำราญกับข้าวง่ายๆเนาะ ง่ายๆแต่อร่อยและอิ่มมีความสุขอ่ะเพื่อนนะยังไงก็ขอติดตามชมพอล่าเนาะพอล่าก็จะไลฟ์สดทุกวันเนาะตอนนี้สะสมไปเรื่อยค่ะวันละ929นะเพื่อนเนาะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมสวัสดีค่ะบ๊ายบาย